นี่ไม่เป็นไร
ต้มอย่างนั่งเลยเหรอ
ตรงนี้น่าจะตำเป็ดน้องก็กินกับน้ำปลาไง
จ้าก็ ฟาดไปแล้ว
เอาไหม
นี่ทุกคน ตำนมจีนวันนี้ก็กินกันตั้งวันจ้ากินตั้งเช้าจังเรือ <laughs> เมื่อวานนะ ย่างแล้วก็กินคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมากินนมจีนกันค่ะ
นี่มีไก่ต้มด้วยนะ
บ่ายเดี๋ยวมากินกันต่อจ้า
นะฝนตัดยางเสร็จยัง
ไข่ต้ม
พ่อแก่กินได้ยังเนี่ย นี่มีไก่ต้มด้วยนะ
บ่ายเดี๋ยวมากินกันต่อจ้า
นะฝนตัดยางเสร็จยัง
ไข่ต้ม
พ่อแก่กินได้ยังเนี่ย
รา นี่ มาดูมือนี้
แก่กินได้ยัง
รา นี่ มาดูมือนี้
แก่กินได้ยัง
ของบ้านก็ดีเราเขากันไปเอามายางไป
มามาจากตัดยางเหนื่อยๆทุกคน
จอยไม่กินเลย ของบ้านก็ดีเราเขากันไปเอามายางไป
มามาจากตัดยางเหนื่อยๆทุกคน
จอยไม่กินเลย
กับอะไร
กินกับเนี่ยก็มีไก่ต้มมีน้องจะกินไก่ต้มก็ได้
ขนมจีนไก่ต้ม กินกับไก่ต้ม
กินไหมนี่น้ำแกงเดี๋ยวได้น่าจะเป็น
ต่างวันละ ของบ้านก็ดีเราเขากันไปเอามายางไป
มามาจากตัดยางเหนื่อยๆทุกคน
จอยไม่กินเลย ของบ้านก็ดีเราเขากันไปเอามายางไป
มามาจากตัดยางเหนื่อยๆทุกคน
จอยไม่กินเลย
ขนมจีนไม่เป็น ขนมจีนก็ขนมเส้นนี่แหละทำจากแป้งข้าวเจ้า
โอ้
กัดตั้งตัวเม็ดเลยจ้ะ
จำตึบ
นี่ทุกคน ทำนมจีนวันไหนก็กินกันตั้งวันจ้ากินตั้งเช้าจัง เตียงจังยินกันเลยนี่ นี่ซื้อไม้มาแล้วเมื่อเช้าสองโลเม็ดไปซื้อมาอีกสองโลจ้า นี่ต้มยางกับเหนียวยาง
รา นี่ มาดูมือนี้
ๆกินหรือยัง
เตียงจังยินกันเลยนี่ นี่ซื้อไม้มาแล้วเมื่อเช้าสองโลเม็ดไปซื้อมาอีกสองโลจ้า นี่ต้มยางกับเหนียวยาง
ขนมจีนไม่เป็น ขนมจีนก็ขนมเส้นนี่แหละทำจากแป้งข้าวเจ้า
โอ้
กัดตั้งตัวเม็ดเลยจ้ะ
จำตึบ
เลือ เมื่อวานนะ ย่างแล้วก็กินคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมากินนมจีนกันค่ะ
กินกับเนี่ยก็มีไก่ต้มมีน้องจะกินไก่ต้มก็ได้
ว่าต้ม
กินไหมนี่น้ำแกงเดี๋ยวได้น่าจะปิด
รา นี่ มาดูมือนี้
กินหรือยัง
ก็บ้านก็ดีเราก็กันไปเอามาย่างไป
มามาจากตัดยางเหนื่อยๆทุกคนเออ
จอยไม่กินเลย อืม รา นี่ มาดูมือนี้
เกินหรือยัง
กับอะไร
กินกับเนี่ยก็มีไก่ต้มมีน้องจะกินไก่ต้มก็ได้
ขนมจีนไก่ต้ม กินกับไก่ต้ม
นั่น
กล้องหนึ่ง
เออกินไหมนี่น้ำแกงแต่ได้น่าจะปิด
นี่ต่างวันละ
เลือ เมื่อวานนะ ย่างแล้วก็กินคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมากินขนมจีนกันค่ะ เสียงจังยินกันเลยนี่ นี่ซื้อไม่มาแล้วเมื่อเช้าสองโลเม็ดไปซื้อมาอีกสองโลจ้า นี่ต้มยางกับเหนียวยางเสียงจังยินกันเลยนี่ นี่ซื้อไม่มาแล้วเมื่อเช้าสองโลเม็ดไปซื้อมาอีกสองโลจ้า นี่ต้มยางกับเหนียวยาง
รา นี่ มาดูมือนี้
เกินหรือยัง นี่มีไก่ต้มด้วยนะ
บ่ายแล้วมากินกันต่อจ้า
นะฝนตัดยางเสร็จยัง
ไก่ต้ม
พ่อแก่กินได้ยังเนี่ย
จีนจ้าขนมจีน
กินขนมจีนกินขนมจีน กินขนมจีนกันไหม กินขนมจีนกันหรือเปล่าเอานี่ปักหน่อย
เออ จืดไปเดี๋ยว
กิน
รา นี่ มาดูมือนี้
กินหรือยัง
เลือ เมื่อวานนะ ย่างแล้วก็กินคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมากินขนมจีนกันค่ะ
นี่มีไก่ต้มด้วยนะ
บ่ายแล้วมากินกันต่อจ้า
นะฝนตัดยางเสร็จยัง
ไก่ต้ม
พ่อแก่กินได้ยังเนี่ย
เสียงจังยินกันเลย นี่ นี่ซื้อไม้มาแล้วเมื่อเช้าสองโลเม็ดไปซื้อมาอีกสองโลจ้า นี่ต้มยางกับเหนียวยาง